อืม
ใจแกแบบนี้เลยขนาดแกงไก่อะนะ
อื้อหือ
แกงไก่อะ
สลัด
สละ สละ แกปวด วะ ดื้อเลย ตัวเลย อืม
ใครว่าตัวอะไรเนี่ย
มัน
เออผมว่าวิ่งแปลกๆเนอะ
เออ
โอ้โหหลุดเมื่อกี้
หลุดหลุดซี่ซี่
ป่ะ
ซี่ อืม
เสียดาย
ซี่ อะไรเอ่ย
วิ่งชี้จ้าเลย
ตกไปแล้วมั้งเหรอ มาเข้าเรือครับ แข่งไก่ เห็นเหรอ
ไก่
เออ อุ้ยผมหนูนี่ตูม
เฮ้ยจูงไปทางนู้นหน่อยเว้ย เออ
โอ้โหหายอ่ะนะครับ
ครีมเหรอ
วิ่งดีด้วย
หมดแรงเลย
แม่หน้าขาจะตายนะขา ซีซีซีโตด้วย
ไต่ค่อยๆเล่นนะ
น้าเอาน้าเอา
ไม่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 ไต่เล่นเลยไต่เล่นเองเลย
ใส่เล่นเลย
โอ้ผมเล่นแล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ย
ใส่ใจเย็นนะ
เฮ้ยไปจัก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  อุ้ย
โห
อินซี โอ้อินซี
โหอินทรีย์ใหญ่
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
นะเลยเถอะเดี๋ยวหลุด
ไม่ไม่ไม่ไต่เอาเลยเล่นเลยครับไกลแล้วตะขออยู่ไหนเอ่ย
ใส่
ขอดูหน่อยครับ
สามทางมันเกี่ยวอยู่
ไฟเกี่ยวกับ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เกี่ยวเต็มอยู่นะ ค่อยๆครับ
รู้แล้วรู้แล้ว เอ้ยสามรอบแล้วนะหมดแรงแล้วเนี่ย ไม่หมดแล้วเว้ย ช็อกแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ขอร้องอย่า
อีกนิดนึงครับผม อีกสักรอบนึงอะ ใกล้หมดละ
มันมันจะหมดแรงแล้ว
หมดแล้วครับ
สวย
อุ้ยมีสายแค่เซนด้วยน่ะ มีสายมา มีสายแค่อีกเซนขาดมาเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยนี่ไงของน้องเม่เม่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็น
เอาไม่ใช่แก อืม
อือหือ
เดี๋ยวมันตั้งใจนั่นเลยนะ
ไม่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 ไต่เล่นเลย
โอ้
ไต่ต้องเล่นเองครับ
สายต้องเกิดนะ
ไต่นะ ยกเลย
ทำสายหมอหาย
ฮะ
ลองเกิดไปหนูเลย
สายเดินมาหน้าแล้ว
ไปไม่ได้ ไปหมอ
ระวังพันสายพ่อนะ
หมอหาย ใส่หมอเมื่อกี้
ไปไหม
นะฮะเล่นใส่หมอใส่หมอใส่หมอแล้วเดี๋ยวผมถอน
ไป
เล่นเล่น อยู่ตัดใส่หมอแล้ว รู้เรื่องครับ ทำเป็นหมอ
โอ้ได้ได้หลุดหลุดหลุดนะอ่ะสายต่อครับผม ให้แกเล่นเลย หล่อๆเลยหล่อๆ
ชื่อชื่อ อี พี นี้ว่าบุญส่งไหมจ๊ะ อืม
เป็นแอคเลยครับเฟรมนี้ครับ
โอ้โห
อือหือหือ
โอ้ยจะสายป่ะ
อะไรเนี่ยน่าจะซี่น้ำเสร็จแล้ว
ใช่สีแน่นอนครับวิ่งอย่างเงี้ย ไต่จะเกิดอะวันเนี้ย
อ่าไปซ้ายหมอไว้หาจริง ไปเลี้ยงเธอเนี่ย
มาเห็นแวบๆแล้วคร
ไปัไม่ต้องรีบเลย
บ แวบๆแล้วครับ อยู่นู่นครับ มาแล้วครับไต่
นั่นแน่
อือหืออุ้ยไปอีกแล้วครับ โอ้ยแป๊บนึงนะ ค่อยๆ
มันเหนื่อยแล้วไต
ฮะ
ไต่ก็เหนื่อยแล้ว
ไตเหนื่อยยังปลาเหนื่อยแล้ว
ไปก็เหนื่อย อ่า
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ
โอ้
โอ้โห
โห
ย
อืมไต่ชูหน่อยครับชูหน่อยชูหน่อย
ติดกลางกระวานเลยอ่ะ
ว้ายมันโหยดีเล่นอยู่เลยเนาะ
อืม
โอ้โห
นี่ครับ
โหแล้วดูที่กินสีเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยคนมันจะหมานอ่ะ
เออให้สองสีนั่นกินสองสีเลยอะ
น่าไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ไต่ชูเลยครับชูเลยครับ
ไป
ครึ่งได้
อือหือ
โคตรเจ็บเลย อืม
เอาป่ะ
ยัง
ไม่มีสลิงด้วยเหรอ น่าจะใช่ครับผม น่าจะสละแหละ ขอนะ
ไหนเกี่ยวซ้ายหน่อย
แข้งไก่เปล่าไม่ไม่ต้องอะไรมั้งแข้งไก่
อ๋อตั้งแต่
อ๋อได้ กัด
โอ้ย นี่เราก็นึกว่าปลา โอ้โห
โอ้โห กระแดงหูหู
ดึงขาดเลยนะแต่ ฮะ
ครับ ค่อยๆมานะ
อย่าหย่อนอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวย้อนนะครับ
อย่าหย่อนอย่างเดียวพอนะ
ปาดกองนะ สูงเลย
อืม
ซาลาใหญ่ซาลาใหญ่
แต่ช็อกอะ
ซาลาใหญ่
โอ้โห